ไงผมมาร์กจากโอเรกอน ตอนที่ผมยังเด็กแม่ทิ้งผมกับพ่อ ผมเลยคิดว่าตัวเองแปลกแล้วก็กับเด็กผู้หญิงไม่เก่ง เขาดูตลกจัง พ่อทำงานให้กับบริษัทใหญ่และไม่ค่อยอยู่บ้าน ผมรู้สึกเหงาจนวันหนึ่งได้เจอกับดีแลน
นายเป็นเพื่อนบ้านใช่ไหม เล่นวิดีโอเกมด้วยกันไหม
เขาแนะนำผมให้รู้จักโลกของเกมคอมพิวเตอร์ พอเล่นแล้วรู้สึกเหมือนว่าเป็นฮีโร่เลย พ่อเห็นลูกชอบเล่นเกมตลอดเลย พ่อเลยลงให้ลูกไปเรียน programming นะ ตอนที่ผมอายุ สิบสอง ผมก็รู้เกือบทุกอย่างที่ต้องรู้เกี่ยวกับเกมและโปรแกรม วันหนึ่งผมไปปาร์ตี้วันเกิดของดีแลนมีเด็กสาวคนหนึ่งคอยมองผมแล้วขำคิกคักทำไมสาวๆชอบหัวเราะฉันจัง <laughs> อยากได้ขนมไหม ขอบใจ ลูกพี่ลูกน้องฉันเอง ได้ยินคุยกับเพื่อนเรื่องนายอยู่ พวกเธอคิดว่านายหล่อนะ ที่พูดจริงดิ พอผมกลับบ้านผมก็มองกระจก จู่ๆผมก็รู้ตัวว่าช่วงสองสามปีมานี้น้ำหนักผมลงไปเยอะและสูงขึ้นด้วย อืม ไม่เลวเลย ดู เธอน่ารักมากเลย เธอตาสีน้ำตาล ฉันชอบตาสีฟ้า แล้วคนนั้นล่ะ ฉันว่าเธอขาสั้นเกินไป ทำตัวแบบนี้ไม่มีทางหาแฟนได้หรอก ฉันรอได้ ถ้านั่นแปลว่าฉันจะได้เจอสาวๆในฝัน
ไงสาวๆ อยากนั่งรถไปกับเราไหม
ตอนที่ผมอายุ สิบหก ผมกลายเป็นหนุ่มหล่อเฮงซวย เพราะพ่อผมผมก็เลยมีเงินไปเข้ายิมดีๆ มีรถเท่ๆและแต่งตัวดี สาวๆต่างพากันเข้าหาผมอย่างเดียวที่ไม่เปลี่ยนก็คือความสนใจด้าน programming ผมเข้าชมรมคอมพิวเตอร์ของโรงเรียนด้วยนะ
เฮ้ย
เพราะงี้ไงถึงไม่เคยประกวดชนะ นายชอบเสียสมาธิเรื่อย ไม่ เธอมันเตี้ยตั้งหาก
แล้วไง
นายสูงเป็นเสาไฟฟ้า แต่ว่ามีสมองเท่าเม็ดถั่วเอ้ยคุณนายท่าแซะคนนี้คือลอล่า เธอเป็นนักเรียนหัวกะทิในชมรมคอมพิวเตอร์ และมักทำผมหงุดหงิดเสมอ
นายทำพลาดตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย มันพื้นฐานมากเลยนะ
จริงของลอล่า แก้เลย
เฮ้ย
ไหนสาวๆ ฉันไปส่งใครที่บ้านดี
ฉัน ไม่สิฉันต่างหาก
ไม่ต้องห่วง รถที่นั่งพอทุกคนอย่างแน่นอน ไงลอร่า เธอไม่ใช่สเปค แต่ว่าวันนี้ฉันรู้สึกอยากทำบุญเดี๋ยวไปส่งด้วยแล้วกัน
ถ้ารถนายมันเอ่ยเชยเหมือนเจ้าของฉันยอมเดินดีกว่า
ที่เธอชอบประชดเพราะว่าเธอแอบชอบฉันใช่ไหมต่อให้เหลือนายเป็นผู้ชายคนสุดท้ายฉันก็ไม่เอาหรอกยะ
<laughs> พี่ลึกคน
ในเย็นนั้นผมซื้อเกมมาใหม่ นี่สร้างตัวละครได้ตามต้องการเลยเหรอ จู่ๆผมก็คิดอะไรได้ แทนที่จะสร้างตัวละครชาย ผมสร้างสาวในฝันขึ้นมาชอบลุคแบบนี้แฮะ ทีนี้มาเรื่องนิสัยเธอกัน เธอควรจะพูดด้วยสำเนียงต่างประเทศและอ่อนหวาน ผม cap screenshot และส่งไปให้ดีแลน <laughs> ทีนี้ก็ได้ภาพแล้ว วันถัดมาดีแลนคิดแผนหาทำขึ้นมา เราต้องหาสาวในฝันจากในเกมของนายในชีวิตจริงนะเพื่อน ฉันไม่ได้ต้องการแค่หน้าเหมือนนะ แต่ว่านิสัยต้องตรงกันด้วย
ฉันจัดให้นะเพื่อนยาก
ผมไม่เชื่อว่าจะได้ผล แต่ตกลงจะเป็นไรไป ดูสิ เธอคนนั้นดูใช่นะ ไง เธอชื่ออะไรเหรอ
ว้าว ฉันน่าจะซื้อวิกนี้แฮะ
ขอตัวก่อนนะครับ คนนั้นน่ารักนะ ไปเลยฉันดึงความสนใจเพื่อนเธอให้ ไงเธอดูดีมากเลย
ขอบใจนายเป็นนักกีฬาเพิ่งโดนลูกบอลกระแทกหน้ามาไม่นานนี้เองไงเห็นนะเปล่าเออ
ก็แบบเออพอรู้จักหมอฟันดีๆนะ
ไม่ต้องห่วงฉันโอเคแบบนี้
หลังหาอยู่สองสามวันผมก็ยอมแพ้ ไม่มีประโยชน์ พอได้แล้ว นี่ นายเห็นนั่นหรือเปล่าวะเหมือนว่านายจะเจอแล้วนะเพื่อนหนุ่มๆฉันเพิ่งย้ายมา ช่วยไปส่งฉันที่ห้องเรียนได้ไหม เหมือนผมโดนว่าไปอยู่ในเกมเลย เธอมีสำเนียงด้วยอะ เธอดูเหมือนสาวในฝันของผมแบบสุดๆจนคุ้นหน้ามาก เธอเพิ่งย้ายมาเหรอ ใช่ ฉันมาจากไอร์แลนด์ ชื่ออริชาจ้ะ อริชาน่ารักมาก จากวันนั้นมาเราก็เริ่มใช้เวลาด้วยกันเยอะเลย ผมชวนเธอมาที่บ้านด้วย พ่อ นี่อริชา ยินดีที่ได้พบค่ะ ดูมีเสน่ห์นี่ มาร์ค ลูกควรชวนเธอไปงานกาล่าที่บริษัทพ่อนะ วันหนึ่งครูใหญ่ก็ขอให้ทุกคนมารวมกันที่ฮอลล์ใหญ่จะมีโต๊ะหนังรอบปฐมทัศน์นะ ช่างหัวครูใหญ่กับงานประชุมเถอะน่าไปกัน ผมแทบไม่ได้สนใจหนังเลย อริชากับผมนั่งจับมือกัน จนมีจุดหนึ่งผมจูบเธอที่แก้ม เราสนุกกันมาก แต่ว่าวันถัดมาก็ต้องเจอเรื่องเซอร์ไพรส์ชวนเซ็งที่โรงเรียน ได้ยินหรือเปล่า ครูใหญ่บอกว่าเราต้องไปช่วยทำจิตอาสาวันพรุ่งนี้ ทุกคนลงทะเบียนกันแล้ว บ้าเอ้ย ตอนนี้ที่ดีๆก็เต็มหมดแล้วด้วยอะถ้าอยากทำงานด้วยกันก็เหลือแค่ที่เดียวเท่านั้น ฟาร์มวอลเกอร์งั้นเหรอ เธอจะได้ช่วยพวกเขาเรื่องการเก็บเกี่ยว ตรงนี้เขียนว่าสำหรับสี่คน เดี๋ยวจะมีคนอื่นมาอีกอย่างนั้นเหรอครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เจอ คนที่ผมไม่คิดว่าจะได้เจอที่สุดในวันถัดมา ก็คือเธอ ลอล่า โอ้ยเชื่อเธอ ฉันก็ไม่ตื่นเต้นที่เจอนาย แล้วนี่แบกอะไรมาเยอะแยะของโบราณเหรอ ก็พกไว้เผื่อได้ใช้ไงล่ะ ผมต้องทิ้งรถไว้ แล้วก็นั่งรถโรงเรียนไปกับทุกคน เราต้องลงรถที่ป้ายสุดท้าย ฟาร์มอยู่กลางป่าอย่างนั้นเหรอครับ ใช่พ่อหนุ่ม ขับเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้ว ต้องเดินเท้าเข้าไปน่ะ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ปวดขาไปหมดแล้วอ่ะ งั้นเธอก็ไม่น่าใส่ส้นสูงมานะ อลิชา ฉันอุ้มเธอเอง ข้างหน้านั่นอะไรอ่ะ ก็ฟาร์มนะสิ ว้าว นี่ต้อนรับฮาโลวีนแล้วงั้นเหรอ ยินดีต้อนรับจ้ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูทุกอย่างเลยนะ อลิชากับผมได้งานเก็บฟักทองกันในไร่ หนูจ๊ะ ฉันมีรองเท้าใส่สบายให้ด้วยนะ แหวะ หนูจะพูดว่า เออขอบคุณค่ะ การเก็บเกี่ยวสนุกกว่าที่คิดครับ ทุกอย่างเป็นไปได้ดี จนกระทั่ง เป็นอะไรอ่ะ ฉันเห็นเงาน่ากลัวน่ากลัวตรงบ้านเมื่อตะกี้นี้คนในบ้านวอลเกอร์มั้ง อะไรไม่รู้ละแต่ว่าดูใหญ่มากเลยอ่ะ เธอคงตาฝาดไปเองอ่ะ ทำงานเถอะ ฟักทองมันเก็บตัวเองไม่ได้นะ ฉันเหนื่อยแล้ว เล็บจะหักด้วย ฉันมาทำบ้าอะไรที่นี่เนี่ย ผมเห็นอริชาเลิกทำตัวน่ารักและน่ารำคาญแทน ผมต้องทำงานส่วนของเธอด้วย ไม่นาน ผมก็ตัดสินใจไปพัก แล้วก็ไปหาบ้านวอลเกอร์ เพื่อขอดื่มน้ำ ผมเจอพวกเขาที่สนามหลังบ้านพวกเขาทำตัวแปลกๆ
คืนนี้พวกเขาจะอยู่ที่นี่
อดทนหน่อยนะ เดี๋ยวก็ได้ทำตามใจแล้ว ผมมองมาจากหลังพุ่มไม้ แล้วก็เห็นคนร่างใหญ่ซ่อนอยู่ในเงา นั่นใครกันแน่นะแล้วพวกเขาคุยเรื่องอะไรกันไม่น่าใช่พวกเราหรอกเพราะรถโรงเรียนเราเรากลับตอนเย็นผมกลับไปหาคนอื่นพวกเขาก็คุยกันดีแลนถือหนังสือพิมพ์เก่าๆเอาไว้ดูสิฉันเจออะไรในโรงนาหนังสือพิมพ์เนี่ยมาจากต้นปี สองพัน มันบอกเอาไว้ว่าเคยมีคนหายไปใกล้ๆฟาร์มแห่งนี้ปกติจะเกิดในคืนก่อนวันฮาโลวีนด้วยนะขอละนั่นก็แค่ตำนานในเมืองเท่านั้นแหละแต่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงล่ะฉันกลัวจังหลังได้ยินบทสนทนาของพวกวอลเกอร์ผมก็รู้สึกไม่สบายใจนิดหน่อยแต่ผมไม่อยากดูขี้ขลาดเย็นไว้ก่อนเราไม่เจออันตรายหรอกกลับไปทำงานกันและผมก็นึกได้ว่าลืมหาอะไรดื่มผมเลยกลับเข้าไปในบ้านผมออกมาจากห้องครัวก็สังเกตเห็นประตูที่แง้มออกในนั้นมีอาวุธหลากหลายชนิดทั้งมีดและทั้งหน้ากากน่ากลัวแขวนอยู่บนกำแพงในห้องข้างหลังอะไรกันเนี่ยตอนนั้นเองมือหนักๆก็วางบนบ่าผมหาอะไรอยู่งั้นเหรอพ่อหนุ่มเออผมแค่หาน้ำดื่มครับผมตัดสินใจบอกทุกอย่างที่เห็นมาให้ดีแลนรู้นายว่ามันจะหมายความว่ายังไงไม่น่าจะดีพวกเขาก็น่าจะแค่สะสมอาวุธเฉยๆละมั้งเธอไม่เห็นสายตาคุณวอลเกอร์มองมาที่ฉันโอเคไหมนายคิดไว้ว่าไงคิดว่าเขาเป็นฆาตกรงั้นเหรอพอพูดแบบนั้นก็ดูไร้สาระมากอย่าบอกอริชาก็แล้วกันเธอกลัวไปหมดเลยตอนที่เรากำลังจะกลับไปทำงานเราก็ได้ยินเสียงของคุณนายวอลเกอร์เรามองเข้าไปทางหน้าต่างแล้วก็เห็นเธอคุยโทรศัพท์ค่ะคืนนี้พวกเขาควรค้างที่นี่ไม่ต้องส่งรถบัสมาหรอกค่ะอะไรเนี่ยครูใหญ่เธอเพิ่งโทรมาหาโชคร้ายที่รถโรงเรียนเสียนะจ๊ะคืนนี้พวกเธอต้องค้างที่นี่แล้วล่ะคืนนี้ผมจะไม่ยอมอยู่ในฟาร์มบ้าๆนี่หรอกต้องรีบหาทางหนีออกไปให้ได้แล้วที่นี่ไม่มีสัญญาณผมขอใช้โทรศัพท์บ้านหน่อยไม่พวกเธอค้างที่นี่นี่แหละยังไงแท็กซี่ก็เข้ามาไม่ถึงที่นี่อยู่แล้วด้วยใจเย็นได้ไหมไม่เกิดอะไรขึ้นหรอกถ้าเราค้างที่นี่อะในตอนเย็นบ้านวอลเกอร์ทำมื้อค่ำให้เราแต่บรรยากาศตึงมากจนผมกินไม่ลงเท่าไหร่เสียงอะไรนะที่นี่มีหมาป่าเหรอที่นี่มันก็มีสัตว์เพ่นพ่านอยู่เยอะนะจ๊ะคืนนั้นผมนอนไม่หลับอยู่นานผมได้ยินเสียงใครย่ำเท้าอยู่ข้างหลังกำแพงได้ยินหรือเปล่ามีใครอยู่หลังประตูด้วยนะลอร่ากับผมปลุกดีแลนกับอริชาวินาทีต่อมาสัตว์ประหลาดก็บุกเข้ามาในห้องเราบูอริชารีบวิ่งหนีไปทางประตูลอร่าหยิบกระเป๋าเป้ก่อนทิ้งกระเป๋าบ้านั่นไปเถอะนะ
แล้ว
รอเดี๋ยวก่อนอริชาวิ่งไวมากจนเธอสะดุดแจ็คโอเลนเทนและเธอเกือบจะล้มแล้วแต่ผมรับเอาไว้ได้ระวังรีบไปไฮเวย์ไปบอกรถกันเราวิ่งผ่านป่าแต่ก็เหยียบอะไรนุ่มๆแล้วก็ร่วงลงไปขาฉันอริชาช่วยด้วยไม่มีใครตอบผมไม่อยากเชื่อเลยว่าอริชากับดีแลนจะทิ้งผมไปนี่ใครก็ได้ช่วยด้วยเลิกตะโกนนะเอ้ยไม่เคยดีใจที่ได้เจอเธอขนาดนี้เลยดีใจหรือยังที่ฉันเอากระเป๋าเป้มาด้วยเอาเชือกมัดเอวไว้นะนี่มันอะไรกันนะเหมือนหลุมดักหมาป่านายออกได้สบายนะสบายเหรอฉันยืนไม่ไหวดูข้อเท้าฉันสิมีคนใช้ปืนเราต้องออกไปจากที่นี่กอดฉันเอาไว้นะถ้าเรารอดออกไปได้เดี๋ยวนี้ฉันขอบคุณเธอด้วยนะจู่ๆผมก็เห็นคุณวอลเกอร์เดินมาหาเราเขาถือปืนไรเฟิลด้วยหลงทางกันอย่างนั้นเหรอเด็กๆลอล่าทิ้งฉันแล้วหนีไป
นี่นายโง่หรือเปล่า
คุณวอลเกอร์พาเรากลับไปที่ฟาร์มอริชากับดีแลนก็อยู่ที่นั่นแล้วคุณวอลเกอร์จับพวกเขาได้ก่อนหน้านี้นิดหน่อยนายเดี๋ยวฉันรู้จักเขา เธอบิวใช่ไหมบู บิวเป็นลูกชายของเราจ้ะมีปัญหาเรื่องพัฒนาการเขาเลยทำตัวเหมือนเด็กๆแต่เขาใจดีมากเลยนะไม่ได้ตั้งใจให้กลัวรู้จักเขาได้ไงเนี่ยพ่อแม่ฉันเป็นอาสาน่ะพวกท่านเคยช่วยบิวมาก่อนฉันเป็นนายพรานอาชีพครอบครัวฉันอยู่ที่ผืนดินนี้มาหลายรุ่นแล้วและปกป้องเมืองจากพวกหมาป่าไงล่ะ พวกมันไม่ชอบช่วงฤดูใบไม้ร่วงข่าวนั่นเป็นแบบนั้นนี่เองอะเราไม่อยากให้พวกเธอกลับเมืองเพราะกลัวว่าพวกเธออาจจะเจอหมาป่าระหว่างทางกลับไปที่รถบัสได้น่ะแล้วทำไมไม่บอกมาตรงๆล่ะครับเราไม่อยากให้พวกเธอกลัวจ้ะ ก็เห็นนี่ว่ามันไม่ได้ผลน่ะ จู่ๆผมก็รู้ตัวว่าลอร่าเป็นคนเดียวในกลุ่มของเราที่ไม่แตกตื่นเลย เธอยังเป็นคนเดียวที่ไม่ทิ้งผมอีกด้วยฉันว่านายอยากขอบคุณฉันไหมใช่แล้วขอบคุณนะโทษนะเพื่อนฉันไม่ทันเห็นนายล้มเลยอ่ะโอ้ยฉันอยากกลับบ้านจะแย่อยู่แล้วเนี่ยผมต้องแปลกใจที่อริชาไม่มีสำเนียงแล้วแต่ผมตัดสินใจเอาเรื่องนั้นไว้ที่หลังเรากลับเมืองในเช้าวันถัดมาผมเจ็บขาตอนร่วงลงหลุมหมอตรวจแล้วบอกให้ผมพักผ่อนอยู่บ้านไปก่อนเป็นไงบ้างอ่ะฉันเป็นห่วงเธอมากเลยนะไม่ต้องฝืนหรอก ฉันรู้ว่าสำเนียงเธอไม่ใช่ของจริงช่วยอธิบายมาหน่อยได้ไหมฉันขอโทษไอเดียฉันเองอ่ะฉันเหนื่อยที่นายเอาแต่พูดเรื่องหาแฟนสาวสมบูรณ์แบบฉันเลยขอให้อลิชาเล่นตามน้ำตอนนั้นผมถึงจำได้ว่าเคยเห็นเธอที่ไหนอลิชาคือเพื่อนของสาวผมแดงที่ผมจะไปจีบในวันนั้นฉันคิดว่านายน่ารักดีและฉันก็จะย้ายไปโรงเรียนของนายเลยตกลงตามแผนของดีแลนแล้วก็ย้อมสีผมตัวเองด้วยแต่ฉันเหนื่อยที่ต้องเสแสร้งแล้วน่าแปลกนะผมไม่ได้โกรธพวกเขาขนาดนั้นผมรู้ว่าผมชอบภาพมายาไม่ใช่สาวจริงๆในเย็นนั้นมีแขกมาอีกคนลอล่าฉันแค่จะมาบอกนายว่าพลาดเรื่องอะไรที่ชมรมคอมไปบ้างแค่นั้นแหละลอร่ามาเยี่ยมผมทุกวันเลยคุยกับเธอแล้วง่ายมากพวกคุณเชื่อไหมผมเริ่มเอ็นดูความขี้แซะของเธอด้วยฉันว่าฉันไปดีกว่า จำงานกาล่าที่เราได้รับเชิญได้ไหมอีกไม่กี่วันแล้วนะอริชาจะมาไหมไม่ครับผมไม่เชิญเธองั้นพาคนอื่นมาสิผมนึกถึงลอร่าในทันที เออไม่นั่นไม่ใช่ปาร์ตี้สไตล์เธอไม่เหมาะหรอกผมกลับไปโรงเรียนในวันถัดมาตอนช่วงพักลอร่าเดินมาคุยกับผมอ้าวนี่นายไม่เสียเวลาเลยนะหาแฟนได้แล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยเปล่าลอร่าแค่ช่วยฉัน เราไม่ใช่เพื่อนหรอกไม่ใช่เพื่อนงั้นเหรอ นี่หนุ่มป๊อปรู้สึกอายที่โดนเห็นว่าเป็นเพื่อนพวกนอกคอกงั้นสินะไม่ไม่ใช่แบบนั้นรู้ไหมนายเชิญฉันไปกาล่าก็ได้ได้ยินที่นายคุยกับพ่ออยู่ระหว่างที่ผมคิดว่าจะพูดอะไรดีเธอก็ไปแล้วผมรู้สึกผิดผมชอบลอร่ามากจริงๆแม้เธอจะไม่ตรงสเปคผมเอ้ยใครไปสนเรื่องนั้นกันผมปิดเกมแล้วโทรหาเธอคืนพรุ่งนี้เธอจะมางานกาล่ากับฉันไหมโทษทีฉันมีแผนอื่นแล้วสุดท้ายแล้วผมก็ต้องไปคนเดียว ผมเห็นสาวสวยที่งานเธอมีผมที่สวยมากหุ่นก็ดีด้วยตอนเธอเดินผ่านผมผมนึกว่าตัวเองตาฝาดลอร่าเธอมาทำอะไรอ่ะฉันมากับพ่อแม่พวกท่านเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนะเธอบอกว่าพ่อแม่เป็นอาสานี่นะคิดว่าคนที่ได้ดิบได้ดีช่วยคนที่ลำบากไม่เป็นเหรอจริงของเธอคือว่าฉันชอบเธอจริงๆฉันรู้ว่าเราเข้าใจกันผิดมาแต่มันเปลี่ยนไปแล้วเธอจะไปเดทกับฉันไหมโทษนะมาร์คสักวันนายจะเจอสาวในฝันเองแต่ก่อนอื่นนายต้องเข้าใจก่อนว่าผู้หญิงไม่ได้มีแค่หน้าตาหรอกแล้วนายก็เลือกนิสัยเราไม่ได้ด้วย ดีแลนกับอดิชาเป็นแฟนกัน ผมรู้ว่าผมคิดผิดและทำไม่ดีกับพวกผู้หญิง ผมยังลืมลอร่าไม่ได้เลย เธอวิเศษมาก คุณว่าผมควรทำไง จะพิสูจน์กับลอร่ายังไงว่าผมเปลี่ยนไปแล้ว